ซึ่งหน้าที่ที่ออนได้รับนะคะ ก็คือทำแบบสอบถามเพื่อไป research คนจำนวน สี่ร้อย คนค่ะ อ้อนก็เลยบอกไปนะคะว่าก็แอบกลัวอยู่ค่ะ มันลงลึกมากๆ แล้วอ้อนก็ต้องแบบเก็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 บตรงเนี้ยค่ะ Y World สวัสดีเพื่อนทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ วันนี้นะคะเราก็อยู่กันในรายการ Y World Vlog นะคะ ในช่วงที่เราจะมานั่งพัฒนาตัวเองค่ะ แล้วก็มาดูนะคะว่าในแต่ละอาทิตย์เนี่ยเราทำอะไรมาบ้างค่ะ แล้วเราก็พัฒนาด้านไหนไปบ้างนะคะ อี พี นี้ก็เป็น อี พี ที่สิบแล้วนะคะ ที่เราดำเนินรายการมานะคะ อี พี นี้ค่ะ วันนี้นะอ้อนจะมาแนะนำนะคะ ตัวคาเฟ่ในกรุงเทพที่อ้อนแบบเพิ่งไปมานะคะ แล้วก็อยากแนะนำทุกคนมากเลยค่ะ บอกเลยนะคะว่าคาเฟ่นี้เนี่ยสวยมากๆนะคะ แล้วก็เป็นแหล่งที่เฮ้ยวันหยุดเนี่ยควรค่าแก่การไปนั่งมากๆเลยนะคะ แต่ว่าหลายๆคนเนี่ยก็น่าจะเคยไปแล้วนะคะ แต่ในความแต่ในความแบบว่า ชอบของอ้อนนะคะ ก็เลยอ่ะขอมารีวิวให้อีกสักรอบหนึ่งละกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในด้านการทำงานค่ะ อาทิตย์นี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ มันจะตึงขนาดไหน มันจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาติดตามชมกันเลยค่ะอ่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวจะพาไป vlog คาเฟ่กันก่อนละกันนะคะ ขออนุญาตนะคะ เปิดรูปภาพให้ดูเลยนะคะ คาเฟ่ที่อ้อนไปเนี่ยค่ะ ก็จะอยู่แถวแถวอ่าโรงแรมคิมตันนะคะ เป็นอยู่ในคิมตันเลยนี่แหละนะคะ เป็นคาเฟ่ชื่อคราฟนะคะ ซึ่งคาเฟ่นี้ค่ะ เป็น pet friendly นะคะ น้องหมา น้องแมวเนี่ยค่ะ เราสามารถนำสัตว์เลี้ยงนะคะ เข้าไปได้นะ และบอกเลยนะคะว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นแหล่ง community นะคะ ที่อ้อนรู้สึกว่าเฮ้ย อ้อนชอบตรงนี้มากๆเลยนะคะ หลายครั้งนะที่อ้อนไปแบบไปทานข้าวที่นั่นนะคะ แล้วก็ไปแบบเดินเล่นที่นั่นนะคะ เพราะว่าบรรยากาศเนี่ยค่ะมันดี แล้วก็มีหลายอย่างให้เราได้เลือกซื้อนะคะ ถ้าหิวข้าวหรออ่ะไปตรงนั้น มีข้าวให้กินนะคะ มีขนมหวาน คือมีครบหมดเลยนะคะ อาทิตย์นี้ค่ะก็เลยได้ถือโอกาสนะคะ ไปนั่งทำงานที่นั่นละกันนะคะ เพราะว่าถ้าใครที่ดู vlog ของอ้อนเนี่ยค่ะ ตั้งแต่ อี พี แรกๆนะคะ จนมาถึง อี พี นี้เนี่ย คืออ้อนน่ะจะเคยพูดเสมอนะคะว่าถ้าเรามีบรรยากาศในการทำงานที่ดีเนี่ยค่ะ การทำงานของเราอ่ะมันก็จะราบรื่นไปได้นะคะ อย่างต้นเองเนี่ยเป็นคนที่ถ้าทำงานที่ห้องอะค่ะ จะไม่ค่อยมีสมาธิในการทำงานเท่าไหร่ เออ นะคะ น่าจะมีคนเป็นเหมือนอ้อนไหมนะคะ ต้องการที่จะออกไปทำงานด้านนอกนะคะ เพราะว่าต้นเองเนี่ยรู้เลยว่าเฮ้ยถ้าทำงานที่คาเฟ่หรือว่าทำงานที่อื่นเนี่ยอ้อนจะรู้สึกใจจดใจจ่อกับตรงนี้มากกว่านะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออทำมันแบบตั้งใจมากกว่าอะไรอย่างงี้นะคะ ไม่ไม่รู้ว่ามีใครเป็นไหมนะนะคะ แต่อ้อนจะชอบชอบเป็นแบบนี้ค่ะ ก็เลยเออหาที่ไปนั่งนะคะ ให้มันได้พักผ่อนนะคะ แล้วก็ให้มันได้มีบรรยากาศในการทำงานที่ดีนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศในการทำงานบ้างเนาะ มันจะได้ไม่เครียดนะคะ อย่างที่นี่นะคะเป็นคาเฟ่นะคะที่ชื่อว่าคราฟนะ ที่อ้อนบอกไปเป็น Pet Friendly นะคะ ซึ่งอยู่โรงแรมคิมตันมาลัยนะคะ เพื่อนๆสามารถปักหมุดไปได้เลยนะคะ เดี๋ยวอ้อนจะขึ้นชื่อโรงแรมเขาไว้ให้นะคะ เข้าไปในโรงแรมเนี่ยค่ะ จอดรถแล้วก็ เอ่อ ไม่มั่นใจว่าลงมาชั้นเท่าไหร่นะคะ น่าจะชั้นหนึ่งหรือเปล่านะ ไม่มั่นใจนะคะ เอ่อ อันนี้ อันนี้อ้อนไม่มั่นใจนะคะ ต้อง ต้องแบบว่าลองไปหาข้อมูลกันอีกนิดนึงนะคะ ลงมาค่ะก็จะเจอคาเฟ่เลยนะคะ ซึ่งบอกเลยนะคะว่าบรรยากาศดีแล้วก็พี่ๆพนักงานทุกคนเนี่ยค่ะบริการดีมากนะคะ ใครที่อยากจะไปทานบรันช์นะคะ หรือว่าจะไปทานพวกแบบขนมหวานนะคะ เครื่องดื่ม แล้วก็นั่งทำงานชิลๆในวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยค่ะ อันนี้เนี่ยอ้อนถือว่าที่เนี่ยตอบโจทย์นะคะ ซึ่งอ้อนชอบบรรยากาศทำงานแบบธรรมชาตินะคะ แล้วก็ชอบบรรยากาศทำงานที่เฮ้ยมันเป็นคาเฟ่นะ แต่ว่ามันก็เงียบสงบนะคะ ก็เลยเลือกที่นี่ละกันนะคะ ก็สั่งอาหารมาทานแล้วก็นั่งทำงานไปชิลๆค่ะ รู้สึกว่าเออสมองมันมันมันแล่นมันแล่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ยเราได้ถ่ายรูปด้วยนะคะ อันนี้คือขอแนะนำเลยนะ ใครที่สนใจอยากจะไปเที่ยวนะคะ หาคาเฟ่สวยๆไปนั่งนะคะ แต่ว่ายังอยากอยู่ในกรุงเทพอยู่อีกอะค่ะ ก็อ่ะลองไปที่นี่นะคะ สวยมากๆเลยนะคะ มุมถ่ายรูปเยอะนะ นี่เดี๋ยว insert ให้ดูนะคะ อันนี้จะเป็นมุมที่อยู่ในโซน Green Area นะคะ แถวแถวโรงแรมคิมตันกับสินธรนะคะ ตรงนี้ ส่วนภาพนี้เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอยู่ในคาเฟ่คราฟนะคะ ที่อยู่ตรงคิมตันมาลัยนะคะ อันนี้คือสวยจริงทุกคน แนะนำนะคะ อยากให้ไปนะ ซึ่งอันเนี้ย ไหนๆออนก็มาแล้วนะคะ ก็เลยถือโอกาสละกันนะคะ เปลี่ยนสองชุดไปเลยค่ะ <laughs> ใครเคยเป็นมั่งนะ เป็นผู้หญิงเนี่ย เออ ถ้า ถ้าไปแล้วนะคะ ไหนๆก็เราไม่ค่อยมีเวลาว่างขนาดนั้นนะคะ ก็เลยเออ ใส่สองชุดมันไปเลย แล้วก็เปลี่ยน แล้วก็ ไปถ่ายรูปทั้งหมดในหนึ่งวันไปเลยค่ะ ใช้เวลาให้คุ้มนะคะ เพราะว่าอ้อนก็จะว่างแค่แบบช่วงเสาร์ตอนเย็นนะคะ เรียนเสร็จแล้วก็วันอาทิตย์เนี่ยอย่างที่อ้อนบอกนะคะ จะให้เวลาตัวเองอ่ะได้ฟรีนะคะ ได้ ได้ใช้ชีวิตแบบเออพักผ่อนบ้าง แต่ว่ามีทำงานบ้างเล็กน้อยนะคะ อะไรอย่างงี้ก็ถือว่าให้รางวัลตัวเองไปในวันนั้นนะคะ ก็ไปถ่ายรูปไปเดินเที่ยวนะคะ แล้วก็ไปแบบว่าพูดคุยกับเพื่อนนะคะ ถึงเราเอางานไปทำนะ แต่ว่าเราก็แบบยังพูดคุยกับเพื่อนนัดเพื่อนไปอย่างเงี้ยค่ะ ไปแลกเปลี่ยนความคิดแลกเปลี่ยนอะไรหลายๆอย่างกันนะคะ อันนี้ก็ถือว่า enjoy นะคะ กับ กับวันนั้นนะคะ อันนี้ก็ <laughs> รีวิวคาเฟ่เขาไปนะคะ เพราะว่านี้อ้อนชอบจริงๆค่ะ แล้วก็แนะนำนะคะ ใครที่อยากจะเปลี่ยนสถานที่ทำงานนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเลิศนะคะ สำหรับอ้อนเนี่ยถือว่าเลิศเลยนะคะอ่ะมาต่อในเรื่องของการทำงานบ้างนะคะ การทำงานนี้ขอขมวดรวมกับเรื่องเรียนเลยละกัน เพราะว่าณตอนนี้เนี่ยค่ะ คือจะไม่ได้เรียนในพวกในห้องละนะคะ ก็ยังมีเข้าไปในห้องบ้าง แต่ว่าไปรับงานพวก Final Project ค่ะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยค่ะ เป็นช่วงที่อาจารย์นะคะ เขาจะสั่ง Final Project เรามานะคะ เพราะว่าอ้อนก็จะปิดเทอมช่วงวันที่ สิบ ธันวานี่แหละค่ะ แล้วก็วิชาเรียนของอ้อนอย่างที่บอกไปนะคะ ที่เคยแนะนำไปใน อี พี ของเกี่ยวกับการเรียนมหาลัยเนี่ยค่ะ อ้อนจะบอกว่าการเรียนของอ้อนไม่มีการสอบที่เป็นพวกปรนัยอัตนัยอะไรอย่างนี้นะคะ แต่จะเป็นการลงมือทำ Final Project จริงๆค่ะ ซึ่งถ้าเราคิดแผน Final Project ออกมาได้ดีเนี่ยค่ะ โห บอกเลยนะว่ามันสามารถฝึกกระบวนการทำงานของเราได้นะคะ อย่างวิชาแรกนะคะ ที่อ้อนได้รับ Final Project เนี่ยค่ะ คือวิชานวัตกรรมที่เราต้องไปช่วยลูกค้านะคะ คืออาจารย์เนี่ยค่ะ เขาก็จะมีลูกค้าออกมานะคะ แบบหลายเจ้าเลยนะคะ เป็นลูกค้าทั้งในเครือพวก มูลนิธินะคะ หรือว่ารัฐวิสาหกิจชุมชนนะคะ หรือว่าเป็นเครือเอกชนเงี้ยค่ะ เราก็จะต้องมานั่ง list นะคะ ว่าเฮ้ยเราสนใจที่จะทำแบรนด์ไหนนะคะ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอ้อนกับเพื่อนก็คุยกันนะคะ อยากทำแบรนด์ที่เป็นเกี่ยวกับร้านอาหารนะคะ น่าจะเหมาะกับเรา เพราะว่าเราก็ชอบเกี่ยวกับคอนเทนต์รีวิวอะค่ะ ถ้าเราไปเสนอนวัตกรรมอื่นๆ พูดคุยกับลูกค้าว่าเฮ้ยลูกค้าเนี่ยเขามี pain point แบบไหนนะคะ ก็จะได้แบบ เสริมแล้วก็จะได้มาลงมือทำกันต่อไปนะคะ แต่บังเอิญค่ะ ตอนนั้นเนี่ยคืออ้อนไม่ว่างนะคะ คืออ้อนไปที่โรงพยาบาลนะคะ พอดีว่าเกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยค่ะ เราก็ได้ไปโรงพยาบาลนะ แล้วตอนนั้นเนี่ยอ้อนไม่ได้เอา MacBook ไปนะคะ เราก็เลยเลือกไม่ทันค่ะ พอเราเลือกไม่ทันเนี่ย เราก็ได้มาอยู่แบรนด์หนึ่งที่อ้อนก็บอกว่าตอนแรกอะไม่ไม่ได้คิดว่าจะสนใจเลยนะคะ เป็นแบรนด์เกี่ยวกับพวกรถพยาบาลนี่แหละค่ะ แต่พออ้อนนะคะได้ลองมาคุยกับลูกค้าจริงๆนะ บอกเลยว่าเฮ้ยทำไมมันเป็นสิ่งที่เราไม่เลือกวะ อันนี้คือมันดีมากๆเลยนะ มันทั้งได้ช่วยเหลือคนด้วย ก็เลยกลายเป็นว่าเปลี่ยนความคิดเลยค่ะ คืออ้อนชอบมากเลยนะ ตั้งแต่ที่อ้อนได้รับโจทย์มานะคะ เขาก็จะมีการอ่าให้โจทย์มาเลย ให้บรีฟมาเลยว่าเราสามารถคุยกับลูกค้าเนี่ยค่ะ ได้ภายในวันละกี่ชั่วโมง อย่างของอ้อนเนี่ยอาจารย์ก็จะให้ contact ติดต่อกับลูกค้ามา แต่คุณจะไปติดต่อกับลูกค้ายังไงก็เรื่องของคุณ โชคดีหน่อยค่ะที่อ้อนได้ contact มานะคะ แล้วก็พอ search ไปเนี่ยเจอเอ่อเจ้าของของเขาเลยนะคะ แล้วอ้อนก็ได้ติดต่อเขาไปนะคะว่าเฮ้ย พี่จะสะดวกคุยในช่วงเวลาไหนคะ หนูมาจากอาจารย์ท่านนี้ท่านนี้นะคะ ที่จะมาช่วยในเรื่องของนวัตกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบไปพูดคุยกับเขานะคะ ซึ่งงานนี้เนี่ยค่ะ คืออ้อนชอบมากเลย เขาจะให้พูดคุยนะคะ แล้วก็ให้คิดนะคะแบบ Design Thinking เออ Design Thinking เนี่ยค่ะ อันนี้อ้อนเรียนมานะคะ แล้วอ้อนรู้สึกว่าเฮ้ยมันสามารถนำไปปรับใช้กับ ความคิดนะคะ แล้วก็ปรับใช้กับงานได้หลายๆอย่างนะคะ อย่างอันแรกเนี่ยคือ empathize นะคะ อันนี้คือเราต้องดูว่าตัวจุดบกพร่องหรือว่าปัญหาเนี่ยค่ะของเขาที่เจอค่ะคืออะไรนะคะ ซึ่งอ้อนก็ได้มีโอกาสคุยกับลูกค้าเนี่ยค่ะใน ช่วง หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ พออ้อนได้คุยนะคะ เราก็เฮ้ยได้รู้ว่าลูกค้าเนี่ยค่ะ เขามีปัญหาอะไรนะคะ เขาต้องการอะไรนะคะ แล้วก็ในธุรกิจของเขาเนี่ยกำลังเจออะไรอยู่นะคะ ตอนที่อ้อนคุยไปนะคะ ลูกค้าเขาก็บอกว่าเออเกี่ยวกับรถพยาบาลเนี่ยค่ะ แต่ว่าขออนุญาตยังไม่บอกชื่อชื่อแบรนด์นะคะ แต่ว่าใน อี พี หน้าเนี่ยอ้อนจะได้ได้ไปช่วยได้ไปลงลงภาคสนามแน่นอน แล้วเดี๋ยวจะมาบอกค่ะว่าอ้อนได้ทำของแบรนด์อะไรนะคะ เอ็มพาไทยเนี่ยค่ะอ้อนก็จะไปถามเขานะคะ รวบรวมปัญหามาให้ได้มากที่สุดค่ะ ว่าเขาเจอปัญหาอะไรมาเนาะยิ่งมากมันยิ่งดีนะคะสำหรับ Empathize เพราะเราจะได้ปัญหาที่แท้จริงเนี่ยค่ะเพื่อมาแก้ไขปัญหาอีกรอบหนึ่งนะคะ ในส่วนนี้นะเขาเรียกว่าการคิดแบบ Design Thinking นะคะ อันนี้อ้อนขอแนะนำนะ ใครที่กำลังเจอปัญหาอะไรก็ลองเอาวันนี้ไปไปปรับใช้ได้นะคะพออ้อนได้คุยกับลูกค้าแล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเออลูกค้าเนี่ยเจอปัญหาเกี่ยวกับเรื่องรถติดค่ะ เพราะว่าเรื่องรถพยาบาลเนี่ยค่ะ เวลาเราต้องไปรับผู้ป่วยหรือต้องไปรับคนไข้เนี่ยค่ะ เราแก้ไขปัญหารถติดได้ยากมากเลยนะในกรุงเทพนะคะ เพราะว่าอะไร คืออย่างรถพยาบาลอื่นๆนะคะเขาก็ยังแบบบางทีก็อาจจะไปไม่ทันเลยนะคะ แต่ว่าพอเราได้ปัญหามาแล้วนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราได้มาคิดได้มาคุยกันนะคะ กับเพื่อนๆในกลุ่ม แล้วก็พี่ที่เป็นผู้ประกอบการนะคะ เราจึงหาสาเหตุได้ว่าเฮ้ยถ้าเราแก้ไขปัญหาด้านรถติดไม่ได้เนี่ย เราให้คนมามีความรู้ในการช่วยเหลือชีวิตคนก่อนดีกว่าไหมนะคะ เพราะว่าถ้าเราช่วยเหลือชีวิตคนได้เนี่ย เราก็จะประหยัดแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนช่วยต่อเวลานะคะในในตรงนั้นนะให้กับผู้ป่วยได้นะคะ อย่างเฮ้ยโดนงูกัดเนี่ยรถพยาบาลยังมาไม่ทันเลย เราต้องแก้ไขยังไง หรือว่าหัวใจหยุดเต้นเนี่ยนะคะ เราต้องทำยังไงนะคะ เราต้องปฐมพยาบาลยังไง ก็เลยกลายเป็นว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราลองมามีช่องทางโซเชียลมีเดียสักช่องทางหนึ่งนะคะ ให้เราได้พูดให้เราได้ให้ความรู้เกี่ยวกับคนที่เขาอ่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ หรือว่าใครหลายๆคนเนี่ยค่ะให้ได้ตระหนักเกี่ยวกับเรื่องการช่วยเหลือชีวิตคนนะคะ อันนี้ก็คุยกับลูกค้าประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะ ก็รู้สึกว่าเออดีดีดีนะที่อ้อนได้มาทำโจทย์นี้แล้วก็ได้ทำแบรนด์นี้นะคะ เพราะว่าหนึ่งเลยข้อดีนะคะ คือเราได้ฝึกกระบวนการทางความคิด แล้วก็สองเลยเราได้ช่วยเหลือคนนะคะ ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างดีดีมากๆกับตัวเราเลยนะคะ อย่างที่สองนะคะก็คือ Define นะ อันนี้ยังยังอยู่ในหมวดของ Design Thinking อยู่นะคะ อย่างอย่างแรกเนี่ยไป Empathize แล้วใช่ไหมอย่างที่สองคือ Define นะคะ Define ก็คือดูข้อมูลทั้งหมดแล้วนะคะ จัดกลุ่มแล้วก็จากนั้นเนี่ยให้ลองตั้งคำถาม ห้า why ดู ใน ห้า why ของ Design Thinking นะคะ ก็จะแบบ why แรกอ่ะปัญหาแรกมาแล้วอ่ะ why ที่สอง why ที่สาม why ที่สี่ why ที่ห้า จนเราได้ why ที่ห้า ที่เป็นปัญหาที่แท้จริงเนี่ยค่ะ มาตรงนี้นะคะ อันนี้อยู่ในส่วนของ Define นะคะ แล้วก็ในส่วนของ Ideate นะคะ ก็คือลองนำไอเดียที่เรารวบรวมเนี่ยค่ะ มารวมกันสร้างเป็นสิ่งใหม่ๆ อย่างเมื่อกี้ที่อ้อนได้บอกไปเนี่ยค่ะ อ้อนเอาไอเดียเนี่ยค่ะ ต่างๆ ที่เฮ้ยเราจะปัญหารถติดเอาเราแก้ไม่ได้ เรามาตระหนักสิ ให้คนน่ะได้ตระหนักถึง การช่วยเหลือชีวิตคนว่าควรปฐมพยาบาลเบื้องต้นยังไงเนี่ยตรงนี้ก็เลยได้เป็น ideate ที่ทำให้เราได้ไอเดียในการสร้างคอนเทนต์ขึ้นมานะคะแล้วก็ในส่วนของ Prototype นะคะก็คือทดลองสร้างตัวอย่างง่ายๆจากสิ่งที่มีอยู่นะคะซึ่งณตอนนี้เนี่ยกระบวนการของ Prototype นะคะอ้อนยังไม่ได้ทำนะคะเพราะว่ายังไม่ได้เริ่มสร้างคอนเทนต์แต่ว่าภายในอาทิตย์หน้าเนี่ยแหละค่ะก็จะเริ่มมีการผลิตคอนเทนต์ในการให้ความรู้แล้วก็ให้คนเนี่ยได้ตระหนักกันมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือ test เนี่ยค่ะก็คือลองออกไปใช้จริงดูว่าใช้แล้วเนี่ยมีผลยังไงการลองออกไปใช้จริงเนี่ยในขั้นตอนนี้ก็คือผลิตคอนเทนต์ออกมาก่อนแล้วก็ค่อยให้คนน่ะที่เขาได้มารับความรู้ในด้านนี้ค่ะได้นำไปใช้ในการปฐมพยาบาลจริงนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยจากที่เป็นแบรนด์ที่อ้อนไม่ได้ไม่ได้แบบว่าไม่ได้คิดว่าจะมาทำนะคะกลับกลายเป็นว่าเราชอบนะคะเพราะว่าเราได้ช่วยเหลือคนด้วยแล้วก็เราได้ฝึกกระบวนการทางความคิดด้วยนะคะเดี๋ยวถ้ามีการไปลงภาคสนามเนี่ยซึ่งมีแน่นอนนะคะอ้อนจะได้ไปลงพื้นที่จริงจะได้ไปอยู่ในรถปฐมพยาบาลจริงๆเลยนะคะว่าเขาปฐมพยาบาลกันยังไงเขาทำกันยังไงนะคะแล้วก็อาจจะมีได้ไปฟังบรรยายนะคะของพี่ที่เขาเป็นผู้ประกอบการนะคะแล้วก็อาจจะได้มีไปร่วมทำงานนะคะเกี่ยวกับด้านสายงานนี้นะคะให้มาดูกันนะคะเดี๋ยวอ้อนจะอัด vlog สั้นๆนะคะแล้วก็จะมาเอาให้ดูกันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะบอกเลยว่าอันนี้เนี่ยคือรอมากเลยอ้อนอ้อนรอทำมากเลยนะคะอยากรู้ว่าเป็นยังไงแต่จริงๆพี่เขาถามมาแล้วนะคะว่ากลัวเลือดหรือเปล่าน้องอ้อน <laughs> หนูก็เลยบอกอ้อนก็เลยบอกไปนะคะว่าก็แอบกลัวอยู่ค่ะ <laughs> แต่ทั้งนี้นะถ้าเราเลือกมางานนี้แล้วนะถ้าเราไม่กล้าออกจาก safe zone ของเราที่เรากลัวเนี่ยก็จะไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยเพราะฉะนั้นอย่ากลัวนะคะก็เลยกล้าโอเคตอบตกลง ไปค่ะยังไงอ้อนต้องได้มีโอกาสไปช่วยเหลือคนแน่นอนนะคะอ่ะวิชานี้ผ่านไปนะคะในส่วนของ Design Thinking นะคะผ่านไปก็ยังมีอีกวิชาหนึ่งนะคะที่อ้อนรู้สึกว่า เอิ่ม มันยากอะ <laughs> มันยากสำหรับตัวเด็กปีสามแต่มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นนะคะถ้าเราตั้งใจทำเนี่ยเดี๋ยวมันก็ทำได้แน่นอนนะคะในส่วนนี้เนี่ยค่ะอ้อนได้รับบรีฟงานนะคะที่เป็นงานวิจัยของแบรนด์แบรนด์หนึ่งมานะคะซึ่งเขาก็เป็นสปอนเซอร์ให้กับมหาลัยนะคะเราก็ต้องไปทำงานวิจัยนะคะแล้วก็ไปดูว่าคนเนี่ยค่ะมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับแบรนด์เขานะคะซึ่งหน้าที่ที่อ้อนได้รับนะคะก็คือทำแบบสอบถามเพื่อไป research คนจำนวน สี่ร้อย คนค่ะ ฟังไม่ผิดนะคะ สี่ร้อย คน ซึ่งใน สี่ร้อย คนเนี่ยค่ะ เราต้องไปเก็บข้อมูลมาให้ได้นะคะว่า เฮ้ย เขามีความคิดเห็นยังไงนะคะ กับแบรนด์นี้ ตอนแรกนะคะ อ้อนทำแบบฟอร์มมานะ แล้ว รู้สึกว่าเอ้ยมันง่ายเกินไปหรือเปล่านะคะพอลองไปถามอาจารย์อาจารย์ก็บอกว่าไม่ใช่มันต้องเป็นแบบฟอร์มคำถามเชิงวิจัยนะคะในอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยโอ้โหอ้อนปวดหัวมากเลยนะคะคือแก้งานยับกับเพื่อนเลยค่ะทุกคนในกลุ่มก็คือแบบ <laughs> ทำงานกันหัวหมุนเลยนะคะอันนี้ถือว่ามันมันก็ค่อนข้างยากนิดนึงนะคะแต่ว่าเมื่อเราทำสำเร็จแล้วค่ะมันก็ออกมาได้ดีนะคะก็เลยรอไป research คนนะคะซึ่งอันนี้เนี่ยอ้อนบอกเลยนะคะว่า ก็แอบยากนิดนึงนะคะเพราะว่าพอเรามา research เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาทำวิจัยต่อไปนะคะในปีสามนี้ปีสามเทอมหนึ่งเนี่ยอ้อนรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างแบบหนักอยู่นะทั้งเราต้องไปลงพื้นที่ด้วยเราต้องฝึกทำวิจัยด้วยอะค่ะตรงนี้แต่ก็มองว่าเออเราเลือกมาเรียนด้านนี้แล้วนะคะเราเลือกมาทำงานตรงนี้แล้วเนี่ยก็ต้องหาประสบการณ์กันต่อไปนะคะถ้าเราไม่กล้าทำหรือว่าถ้าเราไม่กล้าลงมือทำสิ่งที่เราไม่เคยทำเนี่ยเราก็จะไม่มีความรู้ใหม่ๆแล้วก็ไม่มีประสบการณ์ใหม่ๆนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยอ้อนรู้สึกดีมากๆเลยนะที่การเรียนของอ้อนนะคะมันไม่ได้มีแค่เราเรียนในห้องไม่ได้มีแค่ทำข้อสอบอัตนัยปรนัยอาจจะมีบ้างนะคะแต่ว่ามีน้อยมากๆเลยนะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะให้ทำเป็นโปรเจกต์นะคะ Final Project เนี่ยให้ทำเป็นโปรเจกต์ได้ไปลงพื้นที่จริงสัมผัสประสบการณ์จริงนะคะได้ทำงานจริงและต้องได้ทำงานทุกคนนะคะอันนี้อ้อนก็เลยถือว่ามันเป็นเรื่องที่ดีละกันนะคะอย่ามองว่ามันยากค่ะไม่มีอะไรยากมากไปกว่าความสามารถของเรานะคะตรงนี้ก็เป็นการปลอบใจตัวเองอยู่นะคะเนี่ยพอเข้ามาดูในกลุ่มใช่ไหมตอนที่จะมาเล่า vlog ให้เพื่อนฟังเนี่ยอาจารย์ก็ มีการปรับรูปแบบงานอีกแล้วค่ะนี่ <laughs> อาจารย์บอกงานเดี่ยวนะคะงานเดี่ยวนี้ไม่ใช่งานกลุ่มนะคะงานเดี่ยวอาจารย์บอกว่าขอปรับเป็นการสัมภาษณ์เชิงลึกผู้ทานจุดๆๆของแบรนด์ที่ที่อ้อนทำนะคะโดยใช้แบบสัมภาษณ์แบบมีโครงสร้างที่แต่ละกลุ่มช่วยกันร่างไว้นะคะอันนี้อ้อนก็เรียนไปถึงขั้นการแบบไปดูเลยนะว่าพฤติกรรมการบริโภคของคนเนี่ยเป็นยังไงนะคะอย่างตอนอ้อนเรียนเนี่ยได้ลงพื้นที่จริงก็คือไปสำรวจเลยไปไล่เดินสำรวจเลยสมมติว่ากลุ่มอ้อนเนี่ยได้โจทย์การบริโภคอาหารใช่ไหมคะก็เลือกเลยว่าเราจะเอาอาหารอะไรอย่างกลุ่มอ้อนเนี่ยเลือกก๋วยเตี๋ยวอ้อนก็ต้องไปดูที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเลยว่าอ่ะคนเนี้ยที่มาซื้อเขาสั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายสั่งก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหรือว่าน้ำใสหรือร้านก๋วยจั๊บสั่งก๋วยจั๊บหรือเปล่าแล้วผู้หญิงที่มาซื้อเนี่ยเขาแต่งตัวยังไงแต่งชุดมหาลัยหรือแต่งชุดไพรเวทอย่างเงี้ยค่ะทำผมสีอะไรอย่างนี้นะอันนี้ก็ก็คือต้องแบบต้องเก็บต้องเก็บข้อมูลแบบนี้นะและเวลาเขาไปซื้อเนี่ยเขาไปคนเดียวหรือว่าเขาไปกับเพื่อนเขาสแกนจ่ายหรือว่าเขาจ่ายเป็นเงินสดประมาณนี้ค่ะซึ่งมันลงลึกมากๆแล้วอ้อมก็ต้องแบบเก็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 บตรงนี้ค่ะก็กลายเป็นว่าแบบ อาทิตย์นี้นะคะได้ได้กลับห้องช้านิดนึงนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ให้งานมันเสร็จจะดีกว่านะคะ แล้วก็เสร็จแบบดีเนี่ย อันเนี้ยออนรู้สึกว่ามันจะดีกว่านะคะ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งแก้งานซ้ำๆ เราจะได้ไม่ต้องมานั่งแบบไม่รู้จริงๆนะคะ ให้มันรู้แบบรู้จริงๆไปเลยค่ะ เวลาเราเรียนเสร็จแล้วเรามาทำงานต่อเนี่ย เราจะได้นำความคิดนำกระบวนการคิดตรงนี้ค่ะ ไปสานต่อได้นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะคะ อี พี นี้เกริ่นยาวนิดนึงนะ เพราะว่าในเรื่องเรียนเรื่องการทำงานเนี่ยค่อนข้างแบบหนักแล้วก็ค่อนข้างตึงๆนิดนึงนะคะ และในอาทิตย์นี้นะคะออนก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์คุณกวีชูกิจเกษม Head of Research and Content บริษัทหลักทรัพย์พายจำกัดมหาชนนะคะ เดี๋ยวอ้อนจะมาเปิด recap ให้ดูกันนะคะ แล้วก็จะไปลงในช่วง The Magnet นะคะ ดึงมาคุยลุยให้คิดนะคะ แต่ว่าสำหรับ อี พี นี้เนี่ยน่าจะใกล้หมดเวลาลงแล้วแหละนะคะ น่าจะเล่าได้ไม่หมดนะ แต่ว่า อี พี หน้านะอ่ะเดี๋ยวอ้อนจะมา recap ให้ฟังกันละกันนะคะ เพราะว่าอ้อนก็สอบถามคุณกวีไปเยอะอยู่นะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นตัวแทนสำหรับเด็กมหาลัยที่ยังเรียนอยู่ละกันนะคะ แล้วก็เป็นตัวแทนให้ first jobber ที่เพิ่งทำงานนะคะ จบใหม่แล้วก็เพิ่งทำงานอย่างนี้ละกันนะคะ เกี่ยวกับการลงทุนในหลักทรัพย์นะคะ บอกเลยว่า อี พี นี้เนี่ยถ้าใครได้ไปดูใน The Magnet นะคะ จะได้ความรู้เยอะมากๆนะคะ นอกเหนือจากเรื่องหุ้นนะคะ ยังมีเรื่องอื่นที่เราควรรู้นะคะ แล้วก็หลายๆเรื่องเลยค่ะ ที่เราควรศึกษาก่อนการลงทุนนะคะ อันนี้จะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวรอเพื่อนๆเนี่ยค่ะ รอชมกันได้เลยนะคะ ลงเร็วๆนี้แน่นอนค่ะนะคะ เรามีโอกาสได้คุยทั้งทีนะคะ ก็ต้องเอามาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆนะคะ ที่มีความคิดอยากจะพัฒนาตัวเองเนี่ยได้มาฟังกันนะคะสำหรับ อี พี นี้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะ อ้อนพูดเกี่ยวกับการเรียนการทำงานให้ฟังแบบคร่าวๆนะคะ อี พี หน้าเดี๋ยวเรามาจัดเต็มกันในเรื่องการลงทุนหลักทรัพย์ recap ให้ฟังอีกรอบกันเลยค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณเพื่อนที่เข้ามาฟัง Y WORLD Vlog อี พี ที่สิบนะคะ ถ้าใครอยากพัฒนาตัวเองและมีความคิดเชิงบวกไปกับออนนะคะ ก็เข้ามาฟังกันได้นะคะในช่วงวันอาทิตย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาฟังนะคะ สวัสดีค่ะ Y World
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่
The States Times สำนักข่าวออนไลน์สำหรับคนรุ่นใหม่